หมวดที่ 5 ผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก การแต่งตั้งผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก พนักงานเจ้าหน้าที่เห็นว่ามีเหตุอันควรแต่งตั้งผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ยื่นคำขอต่อใคร ต่อปลัดกระทรวงหรือผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อแต่งตั้งผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กเพื่อกำกับดูแลเด็ก ให้แต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์หรือบุคคลที่สมัครใจและมีความเหมาะสมเป็นผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก โดยจะกำหนดที่อยู่อาศัยของเด็กให้อยู่ในการกำกับดูแลของผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กด้วยก็ได้นะครับ กรณี เด็กพ้นจากความปกครองดูแลของสถานแรกรับสถานสงเคราะห์สถานคุ้มครองสวัสดิภาพสถานพัฒนาและฟื้นฟู ถ้ามีเหตุผลสมควรให้ผู้ปกครองสวัสดิภาพยื่นคำขอต่อใครต่อปลัดกระทรวงหรือผู้ว่าราชการจังหวัด แต่งตั้ง อันนี้ตกนะครับขออภัยนะครับ แต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์หรือบุคคลที่สมัครใจและมีความเหมาะสมเป็นผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ในการแต่งตั้งผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ให้มีระยะเวลาไม่เกินคราวละ 2 ปีนะครับ อำนาจหน้าที่ของผู้ปกครองสวัสดิภาพเด็ก ผู้คุ้มครองอำนาจหน้าที่ผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก 1. เยี่ยมเยียนให้คำปรึกษาแนะนำและตักเตือนเกี่ยวกับเรื่องความประพฤติ การศึกษาการประกอบอาชีพแก่เด็กที่อยู่ในความดูแล 2. เยี่ยมเยียนให้คำปรึกษาและแนะนำแก่ผู้ปกครองเกี่ยวกับเรื่องการอบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูเด็กที่อยู่ในการกำกับดูแล 3. จัดทำรายงานและความเห็นเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ของเด็กของผู้ปกครองเสนอต่อปลัดกระทรวงผู้ว่าราชการจังหวัด พนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ปกครองสวัสดิภาพ คณะกรรมการ คณะกรรมการคุ้มครองเด็กกทม คณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด ในส่วนของข้อห้าม ห้ามผู้ใดบ้างในเรื่องการเป็นผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก 1. ห้ามผู้ปกครองสวัสดิภาพ หรือผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก 2. ห้ามพนักงานเจ้าหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยา ผู้มีหน้าที่คุ้มครองสวัสดิภาพ ซึ่งได้รู้ข้อมูลเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ห้ามเรื่องอะไรบ้าง 1. ห้ามเปิดเผยชื่อตัวสกุลภาพ หรือข้อมูลใดๆเกี่ยวกับตัวเด็ก ผู้ปกครองในลักษณะที่น่าจะเกิดความเสียหาย แก่ชื่อเสียงเกียรติคุณหรือสิทธิประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งของเด็กหรือผู้ปกครอง ข้อที่ 2 ห้าม ข้อ 1 ก็คือ โฆษณาหรือเผยแผ่ทางสื่อมวลชน หรือสื่อสารสนเทศ หมวดที่ 6 สถานรับเลี้ยงเด็กสถานแรกรับสถานสงเคราะห์สถานคุ้มครองสวัสดิภาพ และสถานพัฒนาและฟื้นฟู ถามว่าใครมีอำนาจจะตั้งสถานรับเลี้ยงเด็กสถานแรกรับสถานสงเคราะห์สถานคุ้มครองสวัสดิภาพและสถานพัฒนาและฟื้นฟู ได้ทั่วราชอาณาจักร ตอบปลัดกระทรวง และวงเล็บนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจแต่งตั้งภายในเขตจังหวัดนะครับ ในการขอใบอนุญาตนะครับจะตั้งสถานรับเลี้ยงเด็กสถานรับสถานสงเคราะห์สถานคุ้มครองสวัสดิภาพสถานพัฒนาและฟื้นฟูยื่นคำขอต่อใครปลัดกระทรวงหรือผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วแต่กรณี ถ้าดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือใบอนุญาตถูกเพิกถอนหรือหมดอายุมีความผิดฐานใดจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถามต่อไปว่า เจ้าของหรือผู้ปกครอง สวัสดิภาพของสถานรับเลี้ยงเด็กสถานได้รับสถานสงเคราะห์สถานคุ้มครองสวัสดิภาพสถานพัฒนาและฟื้นฟูไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกฎกระทรวงระเบียบมีความผิดฐานใด ระวังโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ และถามต่อไปว่าใครมีหน้าที่กำกับดูแลและส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของสถานรับเลี้ยงเด็กสถานได้รับสงเคราะห์คุ้มครองสวัสดิภาพพัฒนาและฟื้นฟูที่อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ตอบปลัดกระทรวงผู้ว่าราชการจังหวัดคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกทมคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด ประเด็นต่อมา สถานแรกรับสถานสงเคราะห์สถานคุ้มครองสวัสดิภาพสถานพัฒนาและฟื้นฟูต้องไม่ดำเนินกิจการในลักษณะแสวงหากำไรธุรกิจ และต้องมีผู้ปกครองสวัสดิภาพเป็นผู้ปกครองและบังคับบัญชานะครับผู้ปกครองดูแลและบังคับบัญชา ปลัดกระทรวงและผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งถอดถอนผู้ปกครองสวัสดิภาพนะครับ ปลัดกระทรวงและผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งหรือถอดถอนผู้ปกครองสวัสดิภาพของสถานแรกรับสถานสงเคราะห์ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพสถานพัฒนาและฟื้นฟู กระทำการเป็นผู้ปกครองสวัสดิภาพโดยไม่ได้รับแต่งตั้งระวังโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับผู้ปกครองสวัสดิภาพเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา หมวดที่ 7 การส่งเสริมความประพฤตินักเรียน และนักศึกษาข้อที่ 1 โรงเรียนและสถานศึกษาต้องจัดให้มีระบบงานและกิจกรรมในการแนะแนวให้คำปรึกษาและฝึกอบรมแก่นักเรียนนักศึกษาผู้ปกครอง เพื่ออะไรเพื่อส่งเสริมความประพฤติที่เหมาะสมความรับผิดชอบต่อสังคมและความปลอดภัยแก่นักเรียนนักศึกษาข้อที่ 2 นักเรียนนักศึกษาต้องประพฤติตนตามระเบียบของโรงเรียนหรือสถานศึกษา พนักงานเจ้าหน้าที่ที่รัฐมนตรีแต่งตั้งมีอำนาจดำเนินการเพื่อส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 สอบถามครูอาจารย์หัวหน้าสถานศึกษาเกี่ยวกับความประพฤติ การศึกษานิสัยสติปัญญาของนักเรียนหรือนักศึกษาที่ฝ่าฝืนข้อ 2 ก็คือ เรียกให้ผู้ปกครอง ครูอาจารย์หรือหัวหน้าสถานศึกษาที่นักเรียนหรือนักศึกษา กำลังศึกษารวม กำลังศึกษาอยู่มารับตัวนักเรียนนักศึกษาเพื่อว่ากล่าวอบรมสั่งสอนต่อไปนะครับ ข้อที่ 3 พนักงานเจ้าหน้าที่ที่รัฐมนตรีแต่งตั้งมีอำนาจให้คำแนะนำแก่ผู้ปกครองในเรื่องการอบรมและสั่งสอนนักเรียนนักศึกษา ข้อที่ 4 เรียกผู้ปกครองมาว่ากล่าวตักเตือนหรือทำทัณฑ์บนว่าจะปกครองดูแลไม่ให้นักเรียนนักศึกษาฝ่าฝืนข้อ 2 อีก 5. สอดส่องดูแลรวมทั้งรายงานต่อคณะกรรมการเกี่ยวกับ พฤติกรรมของบุคคลหรือแหล่งชักจูงใจนักเรียนนักศึกษาให้ประพฤติในทางที่ไม่ชอบ 6 ประสานงานกับผู้บริหารโรงเรียนหรือสถานศึกษาครูผู้ปกครองตำรวจหรือ พนักงานเจ้าหน้าที่อื่น ตัวย่อสอบถามเรียกผู้ปกครองว่ากล่าวสอดส่องประสานงาน ประเด็นต่อมา กรณีมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีการฝ่าฝืนกฎหมายหรือระเบียบเกี่ยวกับความประพฤติของนักเรียนนักศึกษาให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่รัฐมนตรีแต่งตั้งนะครับจำไว้ว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ที่รัฐมนตรีแต่งตั้ง มีอำนาจเข้าไปวงเล็บแสดงบัตรประจำตัวก่อน ในเคหสถานสถานที่หรือยานพาหนะใดในระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกหรือใน เวลาทำการเพื่อทำการตรวจสอบ การฝ่าฝืนได้นะครับ 8. กองทุนคุ้มครองเด็ก ให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณเพื่อจัดตั้งกองทุนคุ้มครองเด็กอันนี้เรื่องกองทุนคุ้มครองเด็กเนี่ยเป็นประเด็น สำคัญนะครับ ต้องจำอย่างน้อยก็ต้องจำเรื่องนี้ให้ได้นะครับเรื่องอื่นอาจจะจำได้ปะปายบ้างแต่เรื่องนี้ต้องจำให้ได้นะครับ ตั้งขึ้นใน สำนักปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่ออะไรวัตถุประสงค์ของกองทุนคุ้มครองเด็ก เป็นทุนใช้จ่ายในการสงเคราะห์คุ้มครองสวัสดิภาพส่งเสริมความประพฤติเด็กรวมทั้งครอบครัวและครอบครัวอุปถัมภ์ของเด็ก กองทุนประกอบด้วย 1. เงินทุนประเดิมที่รัฐบาลจัดสรรให้ 2. เงินที่ได้รับจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 3. เงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้บริจาคหรือมอบให้ 4. เงินอุดหนุนจากต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศ 5. เงินหรือทรัพย์สินที่ตกเป็นของกองทุนหรือ ที่กองทุนได้รับตามกฎหมายหรือโดยนิติกรรมอื่น 6. เงินที่ริบจากเงินประกันของผู้ปกครองที่ผิดทัณฑ์บน 7. ดอกผลที่เกิดจากเงินหรือทรัพย์สินของกองทุน เงินและ ดอกผลที่กองทุนเด็กได้รับไม่ต้องนำส่งกระทรวงการคลังเป็นรายได้แผ่นดินนะครับ ประเด็นต่อมา คณะกรรมการบริหารกองทุน ประธานคือปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรรมการปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงศึกษา ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนกรมบัญชีกลาง ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งคณะกรรมการแต่งตั้งไม่เกิน3คนวงเล็บนะครับ ต้องมีผู้แทนจากภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับงานด้านสวัสดิภาพเด็กอย่างน้อย1คน คณะกรรมการบริหารกองทุนคุ้มครองเด็กประธานคือปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เลขารองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ปลัดกระทรวงมอบหมาย อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารกองทุนคุ้มครองเด็ก ข้อที่ 1 บริหารกองทุนให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนด 2. พิจารณาอนุมัติจ่ายเงินเพื่อการสงเคราะห์คุ้มครองสวัสดิภาพและส่งเสริมความประพฤติเด็กรวมทั้งครอบครัวและครอบครัวอุปถัมภ์ของเด็ก ตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนดหรือตามคำสั่งศาล 3. รายงานสถานะการเงินและการบริหาร กองทุนต่อคณะกรรมการตามระเบียบที่กำหนด ก็จำว่าใครเป็นประธาน กรรมการคือใคร เลขานุการคือใครนะครับ ต่อมา คณะกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของกองทุนจำนวน5คน ประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งคณะกรรมการแต่งตั้งจากผู้มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ด้านการเงิน การสวัสดิการเด็กและการประเมินผลนะครับ อันนี้ตกรอเรือต้องขออภัยนะครับเลขานุการคือใคร รอง ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความ มั่นคงของมนุษย์ที่ปลัดกระทรวงมอบหมายนะครับ อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของกองทุน 1. ติดตามตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานของกองทุน ข้อที่ 2 รายงานผลการปฏิบัติงานพร้อมทั้งข้อเสนอแนะต่อกรรมการ ข้อที่ 3 มีอำนาจเรียกเอกสารหรือหลักฐานเกี่ยวกับกองทุนจากบุคคลใดหรือบุคคลใดมาชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อประกอบการพิจารณาประเมินผลนะครับ ถาม ว่าผู้ใดต้อง จัดทำงบดุลและบัญชีส่งผู้ตรวจสอบ ส่งผู้สอบบัญชีตรวจสอบนะครับ คณะกรรมการบริหารกองทุน การจัดทำงบดุลและบัญชีส่งผู้สอบบัญชีภายใน เวลาเท่าใด ภายใน120วันนับแต่ วันสิ้นปีบัญชีทุกปีนะครับ ถามอีกว่าหน่วยงานใดเป็นผู้สอบบัญชีกองทุนคุ้มครองเด็กตอบ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ถามต่อไปว่า รายงานผลการสอบบัญชีการรับรองบัญชีและเงินกองทุนต้องเสนอแนะต่อคณะกรรมการภายในกี่วันตอบภายใน 150 วันนับแต่วันสิ้นปีบัญชี เพื่อที่คณะกรรมการจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบนะครับ รายงานผลการสอบบัญชีให้รัฐมนตรีเสนอต่อใคร นายกรัฐมนตรีเพื่อนำเสนอต่อรัฐสภาเพื่อทราบและประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปนะครับ ก็สำหรับพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก เอกสารโดยสรุปก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เอามาทั้งหมดก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ รบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ